ชั้นห้าที่เรียนลาดพร้าวนะครับเป็นศูนย์กลางนะครับให้เขาไปทำป้ายศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในส่วนของพีทีวีนะครับก็จะได้ทำหน้าที่กันในส่วนนี้ในฐานะที่เป็นพลเมืองไทยนะครับคนหนึ่งเช่นเดียวกับพี่น้องประชาชนร่วมชาติหกสิบสี่ล้านคน นะครับบรรยากาศของบ้านเมืองในขณะนี้เนี่ยนะครับ ก็ยังจะต้องคิดเดินหน้ากันต่อไป นะครับเรื่องที่ผมอยากจะนำเสนอกับท่านทั้งหลายในวันนี้นะครับอย่างน้อยที่สุดก็มองในฐานะ ที่เป็นอดีตนักเคลื่อนไหว นะครับปัจจุบันก็เป็นอยู่และก็นักการเมือง ที่เข้าไปอยู่ในรัฐสภา นั่นคือเรื่องของรัฐธรรมนูญปีห้าสิบ ความจริงก็มีหลายเรื่องที่เป็นอุปสรรคในการบริหารประเทศ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะนะครับใครก็ตามแต่ว่าถ้าเราเรามีบทเรียนว่า บางเรื่องบางราวนั้น มันทำให้การพัฒนาประเทศ โดยเฉพาะเรื่องการเจรจาความการค้าระหว่างประเทศนะครับไม่สามารถลื่นไหลนะครับดังที่ควรจะเป็นเช่นนานาชาติที่เขาปฏิบัติกันมา รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ ซึ่งเป็นมาตราที่เราหยิบยกขึ้นมาพูด กันมากนะครับในที่ประชุมรัฐสภา มายาวนาน นะครับและก็การแก้ไขก็เป็นปัญหาก็เป็นความยาก แต่ประเด็นที่สำคัญจะชี้ให้เราเห็นเลยว่า ความเสียหายในการเจรจาความการค้านั้น นะครับเราเสียเปรียบต่างชาติอย่างไรบ้าง มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบของรัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบเนี่ยนะครับ ซึ่งนะครับระบุชัดเจนว่า พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการทำหนังสือสัญญาสันติภาพสัญญาสงบศึกสัญญาอื่นกับนานาประเทศกับองค์การระหว่างประเทศนะครับนี่เป็นหลักการในวรรคแรก แต่เนื้อหาที่ในวรรคต่อๆไปนะครับไม่ว่าสอง สาม สี่นั้นห้านะครับก็จะเห็นว่าจะมีความกระทบลงมา หนังสือสัญญาใดมีผลเปลี่ยนแปลงอาณาเขตไทย หรือพื้นที่นอกอาณาเขตซึ่งประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตยนะครับหรือมีเขตอำนาจตามหนังสือสัญญา ตามกฎหมายระหว่างประเทศหรือจะต้องออกพระราชบัญญัติเพื่อให้เป็นไปตามหนังสือสัญญา หรือมีผลกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจหรือสังคมของประเทศอย่างกว้างขวาง หรือผูกพันทางการค้าการลงทุนหรืองบประมาณของประเทศอย่างมีนัยยะสำคัญ ต้องได้รับความเห็นชอบของรัฐสภา ในการนี้รัฐสภาต้องพิจารณาแล้วเสร็จภายในหกสิบวันนับตั้งแต่ได้วันได้รับเรื่องนะครับและก็ถ้าอยู่ระหว่างปิดสมัยประชุมนี่นะครับ เงื่อนไขนี้ก็เป็นปัญหา นะครับ วรรคสามครับ บอกว่าก่อนจะดำเนินการเพื่อทำหนังสือสัญญากับนานาชาตินานาประเทศหรือองค์กรระหว่างประเทศตามวรรคสองคณะรัฐมนตรีต้องให้ข้อมูลและจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็น และต้องชี้แจงต่อรัฐสภาเกี่ยวกับสัญญานั้นในการนี้ คณะรัฐมนตรีเสนอกรอบการเจรจาต่อรัฐสภาเพื่อขอความเห็นชอบ นะครับเอาแค่วรรคสามนี่ก่อน เอาสองกับสามนี่ก่อน ก็แปลความกันว่า ถ้าต้องการไปเจรจานะครับ ทางการค้านะครับ หรือทางใดๆก็ตามแต่ว่าผมจะมุ่งเรื่องทางการค้าเนี่ย จะต้องขออนุมัติกรอบการเจรจา ทางการค้าในที่ประชุมรัฐสภา ซึ่งขณะนั้นเนี่ยนะครับก็คือสภาผู้แทนราษฎร บวกกับวุฒิสภา แล้วก็ให้มีการประชุมลับ แล้วถามว่าประเทศไทยเนี่ยมีความลับไหม ผมได้พยายามอธิบายในที่ประชุมต่างกรรมต่างวาระในที่ประชุมรัฐสภาหลายครั้งว่า เท่ากับว่าไม่ว่าจะเป็นกรมเจรจาการค้าของกระทรวงพาณิชย์หรือจะเป็นกระทรวงการต่างประเทศก็ตาม เมื่อจะไปเจรจาความนั้น ถ้าขอกรอบการเจรจาสิบข้อ พูดได้ง่ายว่า หน่วยงานเนี่ยนะครับของกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงพาณิชย์กรมเจรจาการค้าเนี่ย ทำหน้าที่เป็นนกแก้วนกขุนทองเลย และก็ต้องพูดได้สิบข้อเท่านั้นนะนี่เป็นกรอบการเจรจา ถ้าเลยสิบนี่ต้องหยุดเพราะว่าขอกรอบการเจรจามาเท่านี้ นะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เมื่อความลับมันไม่มีในโลก ประเทศผู้เจรจาความการค้ากับเรานั้นเนี่ย เขารู้มาเลยว่าตัวแทนประเทศไทยเนี่ย อนุมัติกรอบกันมาอย่างไร นะครับพูดง่ายๆว่าเราหงายไพ่เล่นเพื่อนถือไพ่ปิดอยู่เนี่ยนะครับเขารู้หมดว่าอะไรเป็นอะไรเราเสียเปรียบไปตั้งแต่เริ่ม เห็นไหมครับ ก็พยายามพูดได้ง่ายว่าเราพยายามอธิบายความว่า ถ้าประเทศไทยเราทำอย่างนี้ต่อไปเนี่ย นะครับและความจริงก็ไม่ได้มีใครห้าม นะครับเราดันพูดได้ง่ายว่าเราทำตัวของตัวเราเอง พูดได้ง่ายว่าต่อไปนี้เนี่ยนะครับกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนะครับจะไปเจรจาความการค้าถ้ายึดรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ยนะถ้าแนวทางนี้เนี่ยครับ จะเป็นอุปสรรคมากมาย ผมเคยเปรียบเปรยกันในประชุมสภาว่า ต่อไปนี้เนี่ยนะครับไม่ต้องใช้คนที่มีความสามารถเลย เพราะการเจรจาก็คือการใช้วาจาทศิลป์นะครับเพื่อให้เกิดความ เกิดความได้เปรียบสูงสุด ของประเทศของตัวเอง แต่ถ้าเราเจรจาภายในกรอบเพื่อนเห็นกรอบหมดแล้ว การเจรจาเนี่ยนะครับเพื่อนก็เอาเปรียบสิครับ และทีนี้เนี่ยนะครับการแก้เกมเพื่อให้ได้เปรียบให้กับประเทศตัวเองนั้น ก็แก้ไม่ได้เพราะถูกล็อกด้วยกรอบเจรจาที่คณะรัฐมนตรีมาเสนอกรอบการเจรจาต่อที่ประชุมรัฐสภา คือความแตกมาตั้งแต่รับฟังความคิดเห็นนะครับนี่ความแตกแล้วพอได้นี้ก็เสนอเป็นกรอบกรอบเข้าสภา นะครับความลับไม่มีในโลกเอกสารเนี่ยนะครับใครก็ได้รับ นะครับเจ้าหน้าที่สภาเนี่ยนะครับสสสวได้รับกันทั้งหมด และความว่าคู่ค้าของประเทศไทยนั้น เขาได้เปรียบเราตั้งแต่จุดสตาร์ท และเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้ นะครับรัฐธรรมนูญมาตรานี้เนี่ยนะครับ แก้ไขนะครับในรัฐบาลก่อนได้แต่ว่าในส่วนเกี่ยวข้องนี้นะครับเมื่อรัฐบาลชุดไปแก้ไขก็เป็นปัญหา นะครับเข้าข่ายล้มล้างการปกครองอะไรไปนู่นนะนะแต่ว่าเอาเถอะครับว่า เมื่อมีโอกาสนะครับไม่ได้ใช้มาตรานี้แล้วเพราะรัฐธรรมนูญไม่มีเนี่ยนะ เราเองก็แลเห็นแล้วว่า กรณีอย่างนี้เนี่ยนะครับมันไม่ได้มีการเกี่ยวข้องกับผลเปลี่ยนแปลงอาณาเขต ถ้าการเปลี่ยนแปลงอาณาเขตนั้น ต้องเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภา นะครับหรือการจะพูดง่ายๆว่าหรือสัญญาสงบศึกหรือการประกาศสงครามหรือสัญญาสันติภาพนะครับ อันนี้ครับ เป็นเกี่ยวข้องกับรัฐสภา แต่กรอบการเจรจาการค้า นะครับถ้าบอกว่ารัฐสภาเนี่ยต้องรู้เรื่อง ก็ให้คณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องมารายงาน เมื่อเจรจาเป็นผลสำเร็จให้กับประเทศแล้ว แต่ไม่ใช่ว่ามาบอกก่อน ว่าจะไปเจรจาเนื้อหาอะไรบ้าง เห็นไหมครับ ผมว่าเรื่องนี้ต้องคิดกันแน่นะนะครับคนที่คิดออกแบบรัฐธรรมนูญเพื่อป้องกันการใช้อำนาจของฝ่ายบริหาร แต่เราเองก็เห็นแล้วว่า นะครับเมื่อทำความลับให้มันแตกเพราะว่าการเจรจาการค้าที่ได้เปรียบนั้น แต่ละชาติผู้ได้ต้องมีความลับเป็นของตัวเอง และก็ค่อยหายไพ่ออกมาว่าเอาข้อเสนอกันยังไงนะครับรับได้หรือไม่ได้ไม่ได้ก็นี่หนึ่งเอาข้อสอง มีแผน A แผน B แผน C แผน นะครับว่าไป ท้ายที่สุดเลยนะครับ เกิดความพึงพอใจของสองชาติ ในขนาดคู่เจรจาของเราเล่นอะไรก็ได้ นะครับไม่มีข้อจำกัด แต่ของเราเนี่ยนะครับต้องเจรจาตามกรอบซึ่งคู่เจรจารู้มาก่อนเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในมาตรานี้จะอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองก็แลเห็นว่า ไม่ควรที่จะมีอยู่นะครับโดยเฉพาะเรื่องการเจรจาทางการค้า นะครับแล้วก็บอกว่าเมื่อลงนามหนังสือสัญญาตามวรรคสองก่อนจะแสดงเจตนาให้มีผลผูกพัน นะครับก่อนลงสัญญานี้นะครับ คณะรัฐมนตรีต้องให้ประชาชนเข้าถึงรายละเอียดของหนังสือสัญญาฉบับนั้น และในกรณีการปฏิบัติตามหนังสือสัญญาดังกล่าวขอให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนหรือผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดย่อมคณะรัฐมนตรีต้องดำเนินการแก้ไขเยียวยาผู้รับผลกระทบนั้นอย่างรวดเร็วเหมาะสมนะครับตอนท้ายนี้ว่ากัน แต่ว่า เมื่อเจรจากันแล้วตกลงกันแล้วเนี่ยครับยังประกาศใช้ไม่ได้เลย ต้องมาทำความเข้าใจนะครับหรือว่ายังลงการลงนามยังไม่มีผลใดๆกันทั้งสิ้น ทีนี้ไอ้ประเทศคู่สัญญาเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าจะเอาไงกันแน่ ถ้าลงนามกันไปแล้วแปลความมาใช้งานได้ของเราต้องมาทำอย่างนี้กันก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราต้องแยกระหว่างเศรษฐกิจกับความมั่นคง ไอ้ความมั่นคงเนี่ยนะครับไอ้อย่างไหนเป็นความลับก็ต้องเป็นความลับนะ เพราะว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเมื่อเข้าสภากันนั้น เราจะพูดนะครับและเป็นการประชุมลับ แต่ผมก็ยังเชื่อว่าท้ายที่สุดก็ไม่ได้ลับแต่ว่าอธิบายความว่าไอ้เรื่องมิติเรื่องปัญหาดินแดนนะครับเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เข้าสู่ที่ประชุมนั้นก็เป็นความลับ เรื่องการเจรจาการเจรจาการค้านี่ก็เป็นความลับคือด้านความมั่นคงนั้นนะครับส่วนที่ยังจะต้องเป็นความลับเนี่ยนะครับก็ต้องดำเนินการในระดับหนึ่งแต่ว่าเอาในทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ เพราะว่าถ้าเรายังเดินแนวทางเดิมเนี่ยนะครับ หลังจากเราตกลงมีกติกาอะไรกันแล้วนั้นเนี่ยนะ ผมเองก็แลเห็นเลยว่านี่จะเป็นเรื่องที่เสียเปรียบ และเป็นเรื่องรกสภาด้วย และพูดได้ง่ายว่า กรอบการเจรจาเนี่ยครับลายใกล้ๆกันหมดนะครับแต่ว่าความได้เปรียบเสียเปรียบต่างหาก ที่ทางเจ้าหน้าที่ทั้งกระทรวงการต่างประเทศและเจ้าหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์หรือในส่วนของรัฐบาลก็ตามนั้น จะได้ใช้ความรู้ความสามารถ ไม่ใช่ใช้วิธีนกแก้วนกขุนทอง นะครับที่ไปเจรจาตามที่เขาให้ไปพูด พูดหมดสิบข้อข้อสิบเอ็ดพูดไม่ได้กลับพูดข้อสิบเอ็ดผิดนะครับผิดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับกลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมาอีกเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นในกรณีอันนี้เนี่ยนะครับ มีเรื่องราวมากมายนะครับที่ผมไม่ต้องการ ให้บรรยากาศแบบนี้เกิดความเสียหายกับประเทศคือไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นรัฐบาลในอนาคต นะครับแม้กระทั่งปัจจุบันก็ตาม เราเองก็จะแลเห็นชัดเจนว่านี่เป็นอุปสรรคที่สำคัญและช่วงปิดสมัยประชุมเกิดมีความเร่งด่วนนะครับก็เป็นเรื่องที่ยากถ้าไม่เปิดสภาสมัยวิสามัญ ทุกอย่างเป็นความล่าช้าหมดทั้งที่บางเรื่องเนี่ยประเทศไทยรอไม่ได้นะครับความเสียหายคิดเป็นนาทีกันมาแล้วประเทศไทย นะครับบางทีคิดเป็นวินาทีด้วยซ้ำว่าเราเสียหายวินาทีละเท่าไหร่นาทีละเท่าไหร่ ชั่วโมงละเท่าไหร่วันละเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่ปีละเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเวลานาทีของประเทศเนี่ยนะครับ ที่เรากำลังคิดจะพลิกฟื้นกันมานั้น นะครับไม่ควรตามรอย ที่สร้าง อุปสรรคระหว่างนะครับระหว่างการ จัดการยิ่งสถานการณ์ยามนี้เนี่ยนะครับต้องพลิกฟื้นเป็นสำคัญ เพราะว่า บรรยากาศเราก็รู้ว่าพืชผลทางการเกษตรนั้น ประสบปัญหามารอบทิศทาง และถ้ากฎกติกาที่เป็นอุปสรรค แน่นอนที่สุดการแก้ไขปัญหามันยิ่งยาก เพราะว่าแต่ละฝ่ายนั้นเนี่ยนะครับ คู่ค้าของเราเขาก็คิดยกระดับกันไปเรื่อยๆนะครับเรื่องลำไยดูดิครับเราขายเมืองจีนประเทศเดียวปรากฏว่าเวลานี้นะครับโรงอบลำไยในภาคเหนือส่วนใหญ่เนี่ยก็ ชาวจีนก็เป็นเจ้าของเป็นส่วนใหญ่ทั้งสิ้น นะครับเหลือเจ้าของสวนที่เป็นคนไทย นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดเลยนะครับ ไอ้เจ้าของสวนเองก็ต้องจ่ายค่าอบลำไย นะครับแล้วก็ไปขายให้คนจีนอีกทีเพราะฉะนั้นทั้งสองขยักนี้นะครับ เราเองก็เห็นได้ชัดว่าคู่ค้าของเราเขาคิดข้าม นะครับในการให้เกิดประโยชน์สูงสุดในขณะฝ่ายเราก็ตามเนี่ยนะครับเรายังต้องเจอกฎกติกาอะไรที่สร้างความเสียหายกับประเทศชาติบ้านเมืองคือเราอย่าไปคิดว่าใครจะต้องเป็นรัฐบาลในอนาคต แต่ถ้าเราคิดว่าวันนี้เนี่ยนะครับ การเริ่มต้นอะไรก็ตาม ที่ประเทศไทยเราไม่เสียเปรียบ นะครับและสามารถแก้ไขปัญหา อย่างมีมีประสิทธิภาพและมีความโปร่งใส รวดเร็วเนี่ยนะครับคือประสิทธิภาพ แต่ต้องมีความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ซึ่งกันและกัน ผมว่าถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยนะครับวิกฤตการณ์หลายๆอย่างเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า นะครับ เศรษฐกิจรากหญ้าถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ใครมาเป็นรัฐบาลก็ต้องเจอ หลีกเลี่ยงกันไม่ได้ แต่ว่าเมื่อเจอกันไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าองค์ประกอบของประเทศ มันสามารถที่จะสามารถจัดการกันได้ง่าย นะครับแก้ไขปัญหากันได้ง่ายไอ้ที่หนักก็จะกลายเป็นเบาไอ้ที่เบาก็เหมือนกับการแก้ไขปัญหาอย่างง่ายได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคิดในมิติว่า ในเวลานี้เนี่ยนะครับเรามีคู่แข่งมากมาย อย่างที่ผมเล่าให้ฟังยางเมื่อก่อนปลูกนะครับอินโดไทยมาเลนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของโลกนะครับเวลานี้กัมพูชาปลูกนะครับเวียดนามปลูกลาวปลูกพม่าปลูก นะครับที่เหลือในส่วนอเมริกาใต้ก็ว่าไปเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการปรับความเท่าทันเนี่ยนะครับเพื่อ นะครับสร้างราคาที่พี่น้องอยู่กันได้นั้น มันจะต้องเป็นเรื่องที่ต้องคิดอ่านกันทั้งระบบ นะครับที่ต้องฟังความกันอย่างครบถ้วนความจริงคนไทยมีความรู้ในเรื่องนี้ว่าจะแก้ไขกันอย่างไรเพียงแต่ว่านะครับทุกกลไกนะครับที่จะสร้างโอกาสอันนี้คือถ้ารากหญ้าเศรษฐกิจรากหญ้าอยู่ได้เนี่ยนะครับพูดง่ายๆว่า เจ้าของพืชผลทางการเกษตรทุกชนิด นะครับสามารถยืนหยัดอยู่ได้ นะครับพูดและคนคนกลางก็เอาในราคาพอสมควร นะครับพ่อค้าก็กำไรพอสมควร นะครับถ้าเราผู้บริโภคนะครับก็ได้รับในราคาพอสมควรแปลความกันว่าถ้าในไทยนั้น นะครับราคาผู้บริโภคนะครับอยู่ได้ นะครับบางส่วนต้องคิดกำไร เวลาส่งออกนะครับแล้วก็มีคนรับซื้อแล้วก็มาถัวเฉลี่ยกันในบางสินค้าในบางสินค้า ผมเองเสียดายอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเรื่องข้าว